สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม GTA San Andreas วันนี้เรามาอยู่กันกับหนึ่งวันหนึ่งอาชีพนะครับ วันนี้เราจะไปทำอาชีพขับรถดับเพลิงนะครับ ไปดูกันว่ารายได้ของการขับรถดับเพลิงนั้นรายได้ดีหรือเปล่า ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่แปดร้อยหกสิบหกนะครับ รถแต่ละคันเป็นไงครับ สวยมากเลยใช่ไหมนี่สิบล้อไทยนะครับ เดี๋ยวพาดูสิบล้อไทยก่อนนะครับ เป็นยังไงครับ ติ๊กเกอร์หน้ารถใจมันรักเบาๆ เท่าแก่น้อย เสียงโหดมากเลยนะครับ แต่สามช่าด้วย สิบล้อไทย แล้วก็อันนี้ เค อาร์ เสียงเป็นไง เดี๋ยวขึ้นให้ขึ้นให้ฟัง เสียงท่อใสๆเลยนะครับ เค อาร์ สุดยอด มา เดี๋ยวเราไปขึ้นรถดับเพลิงของเราไปรับเคสแรกกันเลยนะครับ เพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ พอขึ้นรถแล้วก็กดติ๊กถูกเลยเพื่อรับภารกิจนะครับ โอเค รับภารกิจแล้วนะครับ มีเวลา ห้าสิบสอง วิ อาจจะไม่ได้เปิดหวอด้วยก็ได้นะครับ เพราะเสียงมันดัง อาจจะเปิดตอนที่ว่าแบบว่าไล่รถอะไรอย่างเงี้ย อ้าว นั่นมันรถไฟไหม้ ผมขับรถเลยว่ะครับ เคสแรกอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ถ้าเราช้ากว่านี้มันก็จะระเบิดเลยนะ สองร้อย โอ้ สี่ร้อยห้าสิบ คุณตำรวจหลบหน่อยครับ ใกล้ๆเลยนะครับ คุณตำรวจคุณจะรีบไปไหนไม่ทราบครับ ไม่โดน เราต้องจะให้คนวิ่งหนีนะ ถ้าคนวิ่งหนีมันก็ไม่จบภารกิจเหมือนกัน
Oh my God, my chicken!
โอเคครับ ได้แปดร้อยโคตรเยอะเลย หวอเราเอาไว้เปิดตอนที่ว่าเจอรถเยอะๆแล้วกันนะครับ โอ้โห ชิวๆ งานใกล้ๆครับ โอ้โห ใครมาแว้นแถวนี้เสียงดัง พยายามอย่าให้คนวิ่งหนีนะครับ ถ้าคนวิ่งหนีมันก็จะดับยากมากเลย โอ้ ได้พันสองร้อยห้าสิบโคตรเยอะ เป็นไงครับ เสียงรถดับเพลิงทำเดินหอบมาครับ โคตรโหด โอเคครับ พยายามดับไฟที่คนให้ทันด้วย ถ้าว่าเราดับไม่ทันใช่ป่ะ คนมันวิ่งหนีแล้วแบบเออเราเสียเวลามาก รถเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับ โอ้ พันแปด อันนี้คนไม่ออกมานะ โอ้ ตำรวจขับรถโคตรโหดเลย อ้าว คุณตำรวจมาจอดทำอะไร ผมก็ชนก็ติดดาวอีก ไปไป ตำรวจขับ ตำรวจขับรถแบบว่า เหมือนเมาอ่ะ คนจะวิ่งหนีแล้ว คนจะวิ่งหนีแล้ว โอ้โห มันจะเสียเวลา ถ้าถ้าว่าเราดับไฟที่คนไม่ทันอ่ะ มอไซค์หลบหน่อยครับ โอ้โห นั่งกันอยู่เต็มรถเลย รถระเบิดตายห่า เนี่ยเนี่ยเราต้อง ต้องกดคนให้ทันอ่ะ สองพันสี่ โห เป็นไงแป๊บเดียว ได้มาจะเป็นหมื่นแล้วอ่ะ จราจรติดขัดขอเปิดไซเรนให้รถหลบหน่อยนะครับ โอ้ย เกือบคว่ำ มอไซค์หลบหน่อยครับ มอไซค์ คนอย่าหนี คนอย่าหนี เสียเวลา อ้าว ตกไปเลย ดีนะดับทัน เพราะนั้นต้องตามลงไปดับข้างล่างอีก ซวยเลย และสองคนนั้นเขาโลกอะไรกันนะ ขอทางหน่อยนะครับ เฮ้ย สิบล้อ ไปได้ป่ะเนาะ เฮ้ย มีสะพานไม้ตรงนี้ด้วย สะพานไม้หัก มีเวลาห้านาที น่าจะไปทันอยู่นะ เอ้า วนผิดที่ทางตัน โอ้ยมีรถตกใจขับลงไปข้างล่างนะเมื่อกี้ โอ้โห หยุดกึก หยุดกึก เบรกดีนี่หว่า ผมว่าอยู่ข้างล่างว่ะ เอ้ย ขับรถยังไง น่าจะอยู่ถนนเส้นล่างนะครับ อยู่เส้นนี้แหละ เวลาเหลือเฟือ อย่าวิ่ง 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 โอ้ย สามพันสองโคตรเยอะ เป็นไง เสียงเดินหอบแบบ เล้าๆ ขึ้นไหวเปล่าเนี่ย น่าจะอยู่เมืองนี้แหละ ขับรถกันยังไง ยังไงกันไฟไหม้ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง หลบหลบหลบ เรียกหมอนะ จราจรติดขัด หลบทางหน่อย ขอบคุณครับ เฮ้ย รถตำรวจ อ๋อ ไม่ใช่ อย่าวิ่ง โอ้ย สี่พันห้าสิบ โคตรเยอะเลย โอเค ไปอีกเคสหนึ่งนะครับ มอไซค์หลบ มอไซค์หลบ โอ้สาม สาม สามจุดติดกันเลยอ่ะ อะไรของคุณเล่า เดี๋ยวจะลงไปซัดให้เดี๋ยวก่อน มาบีบแต่ไล่ข้างหลัง นี่ถ้าไม่ติดเคสโดนแล้วรถบรรทุกข้างหลังอ่ะ มาถึงมาบีบแต่ไล่ ถอยชนเลย คันไหนครับเนี่ย อ๋อ คันสีส้ม แบบนี้เคสมันติดกันจะได้น้อยหรือเปล่า โอ้ย ได้ห้าพันโคตรเยอะ เยอะจัด โอ้ เบ็ดเสร็จแล้วทำไปได้ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยนะครับ สรุปว่าอาชีพขับรถดับเพลิงเป็นอาชีพที่มีเงินดีที่สุดในเกมเลยมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องทำไปเรื่อยๆ
I gotta get back
ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม